สวัสดีค่ะ ป้า Yuphin แคคตัส วันนี้จะพามาไหว้สักการะพระบรมรูป พระเจ้าตากสินที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินค่ะ เราก็จะไปบูชาธูปเทียนดอกไม้ แล้วก็จะมาไหว้พระเจ้าตากสินที่ข้างหน้าค่ะ แล้วก็จะเข้าไปข้างในมีพระบรมรูปของพระเจ้าตากสินอยู่ค่ะ เราก็จะไปเข้าไปกราบขอพรเสี่ยงเซียมซีในข้างในนั้นค่ะ เสร็จแล้วก็ต้องรีบออกมาเพราะว่าคนเยอะค่ะ ใครๆก็เข้ามาสักการะเนาะ ก็ออกมาถ่ายรูปข้างนอกค่ะ ถ่ายรูปจับภาพข้างนอก เพราะว่าสวยมากค่ะ มีแต่ดอกไม้เต็มเลย ก็ไม่ลืมที่จะถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยค่ะ ถ่ายรูปครอบครัวค่ะ ลูกหลานนะ ส่วนคุณพ่อก็ไปไว้ที่บ้านน้องสาว คุณพ่อไม่ได้เอามาค่ะ นี่ลูกสาวกับลูกเขยค่ะ นี่ก็หลาน หลานๆค่ะ แล้วก็จะถ่ายรูปเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกเนาะของปีนี้วันที่ 1ค่ะ เป็นของวันที่ 1นะ วันปีใหม่ วันที่ 1 มกราคม 2566 ค่ะ ป้า Yuphin ก็จะเดินมาข้างๆศาลของพระสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะมันเป็นงานอยู่ค่ะ งานพระบรมราชานุสรณ์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินอยู่ข้างๆกันค่ะเขาจัดงานเนาะ คนเยอะ แต่ตรงนี้ก็คนที่จะมาสักการะก็จะมาตรงนี้ค่ะ ก็จะมาเติมน้ำมันเนาะ ตรงนั้นจะมีน้ำมันไว้เติมค่ะ แล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนค่ะ เขาจะมีให้พร้อม เราก็บูชาตามศรัทธาของเรา 20 บาท 50 บาท แล้วแต่ศรัทธา นี่ป้าก็จะเดินมาข้างๆค่ะ ข้างๆ ฝั่งทางนี้เป็นฝั่งทางทิศใต้ค่ะ ประตูทางทิศใต้ของศาลค่ะ ก็ใครจะออกทางนี้ก็ได้ จะออกทางโน้นก็ได้ มีทะลุกัน ก็ใครจะเสี่ยงเซียมซีก็เสี่ยงค่ะได้ ก็จะเดินมาเรื่อยๆค่ะ จับภาพมาเรื่อยๆ เพราะไม่มีเวลาเท่าไหร่ เพราะว่าลูกๆเขาเดินก่อนแล้วป้าก็แอบมา ตรงนี้ข้างๆนี้ก็จะมีรูปนักกษัตริย์ 12 นักกษัตริย์ค่ะ มีทุกนักกษัตริย์ แต่ว่าป้าจับภาพไม่หมดเนาะ ข้างๆนี้ทั้งหลังค่ะ เป็นเหมือนอะไร เหมือนพลรวมพลกองทัพของท่านค่ะ มีทหาร มีช้างม้า ช้างม้า มีทหาร ใส่ชุดแดงๆ คือทหารของพระเจ้าตากค่ะ มีม้าค่ะ ใส่ชุดแดงๆ เป็นทหาร เป็นกองทัพของพระเจ้าตากค่ะ ก็จะตั้งเต็มเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เขามาถวาย คล้ายๆ ว่าบนบานอะไรก็จะเอามาวางไว้ ส่วนมากจะเป็นไก่ค่ะ เป็นไก่ มองเห็นเป็นไก่หมดเลยค่ะ ไก่ มีหมา มีหมูอะไรก็วางไปเนาะ แต่มามองเห็นก็มีแต่ไก่ทั้งนั้นเลย พระเจ้าตากสินนี่ชอบไก่ เวลาบนนี่ก็จะเอาไข่ค่ะ บนไข่ไก่ ป้า Yuphin เคยไปบนแล้วครั้งหนึ่งเนาะ เรื่องหลานชายป่วยก็ไปบนไว้ไม่ให้เป็นอะไร เพราะจะบวช กลัวไม่ได้บวชค่ะ ป้า Yuphin ก็ได้แค่นี้แหละค่ะ พาเพื่อนๆ มาชมได้แค่นี้ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ พามาชมปีใหม่เนาะ ชมด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ